นี่คืองานรีไซเคิลครับ วันนี้มาดูเจ้ายักษ์ใหญ่กัน wirtgen W สองสองศูนย์ศูนย์ น้ำหนักตัวประมาณ สี่ห้า ตันครับ ตอนนี้ก็กำลังจะลงมือครับ หลายคนสงสัยว่าล้อยางเนี่ยมีไว้ทำอะไร ล้อยางนี่มีไว้ มาดูรถโรยปูนกันครับ โอ้นี่ครับหัวกัด สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมกับสายงาน civil ครับ งานการโยธา นี่คืองานรีไซเคิลครับ วันนี้มาดูเจ้ายักษ์ใหญ่กัน wirtgen W สองสองศูนย์ศูนย์ น้ำหนักตัวประมาณ สี่ห้า ตันครับ เครื่อง cat สิบสอง สูบ เก้าร้อยห้าสิบแรงม้า โคตรแรงแล้วก็โคตรหนักครับ เป็นเครื่อง สิบสอง สูบตัว V นี่ฟังซุ้มเสียงกัน โห เสียงดุดันมากครับ เสียงเดินเบานี่ตามสไตล์เครื่องบิ๊กบ็อก เป็นล้อตะขาบนะครับ ล้อตะขาบสี่ล้อ ตอนนี้ก็กำลังจะลงมือครับ มาดูตอนเริ่มงานกัน อ้าว ตรงนี้เลยเนาะ โอ้โห วันนี้ก็ขอบคุณทีมงานโชควันฉัตร เพชรบุรีด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้ เข้ามาถ่ายได้ครับผม โอ้ นี่ครับมันสามารถ ดันขึ้นกดลงได้ตามที่เราเซตไปเลย โอ้ นี่ครับ ครั้งแรกครั้งแรก เดินรอบสูงครับ อันนี้ใช้น้ำหล่อเย็นนะครับ ใช้น้ำเข้ามา หล่อเย็นหัวกัดตรงนี้ คือช่วยระงับฝุ่นด้วยครับแล้วก็ใช้มิกซ์ส่วนผสมทั้งยางมะตอยทั้งหินคลุกแล้วก็ตัวผงปูนซีเมนต์เนี่ยเข้าด้วยกันครับ น้ำหนักตัวตัวนี้ประมาณสี่สิบห้าตันครับ สี่ห้าตัน น้ำหนักตัวเยอะทำให้แรงกดเนี่ยมันเยอะทำงานได้ง่ายขึ้น นี่คือเนื้องานที่ ปั่นไปแล้วนะครับ นี่ มิกทั้งยางมะตอย หินคลุก แล้วก็พวกชั้นดินข้างล่างเข้าด้วยกันครับ ซึ่งการปั่นรอบนี้จะมีการเพิ่มปูนซีเมนต์เข้าไป ทำให้ ผิวถนนเนี่ยแข็งแรงกว่าเดิมครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นรถโรย ผงปูนซีเมนต์ครับ นู่นเลยครับ การสร้างถนนแบบใหม่ครับ ใช้ผิวทางเดิมที่มันแข็งแรงแล้วก็เพิ่มผงปูนเข้าไปครับทำให้ถนนมัน แข็งแรงมากขึ้น นี่เลยครับ ค่อยๆเดินครับผม โอ้โหกระเทือนเลยนะ กระเทือนเลย เดินรอบสูงได้การครับ ตามด้วยรถบด เอ็น ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ เอส สองศูนย์สาม พี ดี ครับ โอ้ กระเทือนยังกับแผ่นดินไหว รถคันนี้เอามาไว้ใช้สำหรับงาน รีไซเคิลโดยเฉพาะครับตั้งแต่ลงมานี่ตอนเตรียมพื้นผิวนี่ยังไม่เห็นออกมา แต่ว่าเห็นเอาออกมาตอนใช้รีไซเคิลนี่แหละครับ นี่คือตัวหม้อน้ำนะครับ ใหญ่มาก อันนี้รถรีไซเคิลนะครับ ก็จะดันรถน้ำไปด้วย รถน้ำนี่คือติดเครื่องเฉย นี่ครับดัน มีตัวขาดันไปอยู่ ดันอย่างเดียวเลยครับ รถน้ำก็คอยประคองไว้ เป็นน้ำที่เอาไว้ใช้อย่างที่ว่าครับ เอาน้ำเนี่ยไว้เลี้ยงระบบหัวกัดครับผมดับฝุ่นด้วยเลยด้วยประมาณนั้น รถบดรถบด นี่ตามหลังเลยครับตามด้วยเกตเนอร์ ตู้แอร์ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องหกสูบครับ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าครับ รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องช้างชัยนะ S H A N G C H A I ครับน่าจะอ่านว่าช้างชัย แบรนด์จีนครับผม น้ำหนักตัวนี้ก็ ตัวนี้ถือว่าหนักไม่การครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนำเลยครับเป็นรถบดนำเลยนี้ ตามด้วยเกรเดอร์ครับ Caterpillar หนึ่งสี่ศูนย์ จี แล้วก็ตามด้วยรถบดล้อยางครับสากไก่ ที เอส สองร้อยครับ หลายคนสงสัยว่าล้อยางเนี่ยมีไว้ทำอะไรล้อยางนี่มีไว้ นวดกดจุดครับ ด้านในก็จะมีตัวแท่งน้ำอยู่ เวลาต้องการบดนะครับก็ใส่น้ำไว้แท่งครับเพิ่มน้ำหนักตัวประมาณนั้น เป็นการนวดกดจุดครับสังเกตตัวล้อเขาเนาะ นี่เลยครับ คือจะเป็นล้อประมาณเนี้ยก็ นวดกดจุดอย่างที่บอกครับ จุดไหนที่ว่ามันยังไม่แข็งแรงยังไม่แน่นก็อันนี้แหละเน้นๆเลย มาดูรถโรยปูนกันครับ ฮีโน่ซุปเปอร์ดอลฟินโปรเฟีย มีเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบขนาดเล็กครับเอาไว้ปั่นระบบไฮดรอลิกสำหรับระบบโม้ปูนโดยเฉพาะเลย นี่ครับโรยปูนซีเมนต์ผงครับ นี่ รถน้ำเดินเบาเลยครับ วิดีโอไม่ได้ปั่นด้วย แสดงว่าตัว รถรีไซเคิลนี่ก็ดูดน้ำครับ ดูดน้ำเองมีปั๊มในตัว มาชมซี่ขวาสักหน่อยครับเสียงท่อคำรามดีมาก เดินรอบสูงได้การเลย โอ้นี่ครับหัวกัด เขาหมุนตีไปหน้านะ ตีกับตีไปหน้า ล้อมีฟรีเหมือนกัน โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง โอเคครับผม นะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามครับเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ